สถานศึกษามีจุดเน้นคือ วิถียางงามสู่นวัตกรน้อย โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้ช่างสังเกต เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ นำมาต่อยอดเป็นอาชีพบนพื้นฐานของความพอเพียง รักและหวงแหนบ้านเกิดของตนเอง รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ผู้บริหารมีภาวะผู้นำในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบท มองเห็นความต้องการเชิงพื้นที่ และนำมาเป็นเป้าหมายในการจัดการศึกษา ผู้บริหารให้ความร่วมมือสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม ตามที่ต้นสังกัดกำหนดให้ครูนำความรู้มาพัฒนาการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมายของสถานศึกษาและจังหวัด นอกจากนี้ยังสร้างภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลมากขึ้น ครูเข้ารับการอบรม ตามที่ต้นสังกัดกำหนด มีการขยายผลการอบรมให้ผู้บริหารและครูในสถานศึกษารับทราบ ส่งผลให้ครูมีการปรับกระบวนทัศน์ในการจัดการศึกษา มีการสร้างสื่อนวัตกรรมส่งผู้บริหารเดือนละ1ชิ้น จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยครูทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลตามสภาพจริงด้วยวิธีที่หลากหลาย ผู้บริหารสนับสนุนให้ครูจัดบรรยากาศห้องเรียนให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ โดยมีการนิเทศห้องเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง มีโทรทัศน์ห้องละ1เครื่อง พร้อมสายต่อ HDMI สนับสนุนให้ครูจัดมุมเทคโนโลยี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ได้เต็มรูปแบบ ผู้บริหาร มีการดำเนินงานด้านหลักสูตรแบบ PDCA ผู้บริหารจัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับสถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรม พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยยังคงใช้รายวิชาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 บวกระยองมาโค โดยเพิ่มวิชาเพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ คือวิชาวิถียางงาม โดยกำหนดให้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 40 ชั่วโมงต่อปี เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้รากเหง้าของถิ่นฐานบ้านเกิด สามารถนำสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาสร้างเป็นนวัตกรรม สู่ทักษะการเป็นนวัตกรได้ ครูศึกษาคำอธิบายรายวิชาและระดมความคิด เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และนำไปใช้จัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งบันทึกหลังสอนเสนอต่อผู้บริหารอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารได้ลงนิเทศการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา และกระบวนการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารมีการสะท้อนผลการนิเทศอย่างกัลยาณมิตร ครูผู้สอนนำผลการนิเทศไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนบรรลุตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนด สถานศึกษาจัดการศึกษาตามตัวชี้วัดที่ควร ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมุ่งเน้นให้นักเรียนเรียนรู้วิถียางงาม โดยเพิ่มวิชา วิถียางงาม เป็นรายวิชาเพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยมอบหมายให้ครูประจำชั้นสอนทุกวันจันทร์ ชั่วโมงที่ 5 โดยเริ่มจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้นักเรียนเรียนรู้ลักษณะทั่วไปของขนุนพันทองประเสริฐ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรียนรู้การเพาะพันธุ์ขนุน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรียนรู้การขยายพันธุ์ขนุน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรียนรู้การแปรรูปขนุน และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียนรู้การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โดยใช้สื่อการสอนที่ทันสมัยและหลากหลาย ครูประเมินผลการเรียนและสมรรถนะของผู้เรียนตามสภาพจริง โดยใช้เครื่องมือวัดผลที่หลากหลาย ครูสร้างสื่อนวัตกรรมเพื่อใช้จัดการเรียนรู้ และใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือทำเพื่อสร้างนวัตกรรมของตนเอง นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้รากเหง้าของถิ่นฐานบ้านเกิด สามารถนำสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาสร้างเป็นนวัตกรรม สู่ทักษะการเป็นนวัตกรได้